นี่ไ
ไม่เอา
งั้นผม
ง
หรอก
เชิญเพื่อนเพื่อนสวัสดีครับเล่นไหมเพื่อน เก็บแรงอยู่ป่ะครับ
ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่
โอเค
โอเคป่ะ โอ้โหลงเช้าอ่ะพลอย แล้วพลอยโดดมั่วด้วยนะประเด็นอะลงนี้แล้วกันนะ
Watch out!
เดี๋ยวผมต้องมา
แม่งลงข้างบนด้วย
โอ้แล้วไม่มีปืนหรอกไล่ยิง
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
คอย
เฮ้ยมันได้ยิงแล้วเว้ย เฮ้ยมันเถื่อนอย่างวะ มีปืนแล้วใหญ่นะ
อุ้ย
พวกนี้นี่
หน้าพี่นี่
ไปกลัวมันนี่
เฮ้ยอย่าไปกวนสิ
มาได้ปืนแล้ว เฮ้ยทำไมรูดมันไม่ออก
มันมี แป๊บนึงนี่
นะ ไฟไปแบบนี้
ต้องว่าผมต้องหัว
โดนไฟไปแล้วเหรอ เหรอ
เดินผมตาม เข้าห้องนู้น
ดูปืนไฟเกรงใจปืนโอ้ ยายายา
ตามได้ป่ะผมพันยา
เจ็บปะเจ็บปะ โหเจ็บแล้วล่ะ
Watch out!
ต้องเข้ามายิงเลย
อุ้ยหลังหลังมี
เล่นโดนสวยขานเข้ามาอุ้ยมาดีโดน
Marked a location.
ปืนฟอยก็น่ารัก
หลังมี
เหลือเกินอ่ะดูดิ SKS อ่ะ
โอ้พี่ยิวพี่สาวสุดสวยของฉันไม่น่าเลย
หลังมี
ลง safe นะ ไม่ต้องมาเด้อ
เชฟเหรอ power เลย
<laughs> ระวังนะ
โอเค ใครที่มาก่อน
Watch out!
ได้ยินปะ
ให้เราหาเก็บปืนก่อนหาหมวกใส่ด้วยตอนนี้แบบ
M7
ปืนอะไรก็ได้ตอนเนี้ยขอแบบ
ลงไปได้ไหมอยากไปยัดมันอ่ะ
ได้
มาว่ะ
มันก็ลงได้นะที่ จริงอ่ะ
Watch out!
เดินตามไปเลยว่า
มองไปฝั่ง
ตายไม่เป็นไรหรอก
ปืนแม่งโคตรน่ารักไอ้ตอนเนี้ย
ยังงงอยู่เลยอยากดูเล่น โอ้ย
อ๋อ
ชิบหายละ
Watch out!
แล้วก็มีใกล้ไม่บอกนี่ หน้าพี่นี่หว่า
แตกแล้วแตกแตกแล้วตัวเนี้ย
Marked a location.
แตกแล้วนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ผมพันยาน้ำอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ผมช่วยพี่ไม่ได้
ได้ดูเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ตรงไหนอะ
จริงๆ พี่ถามผมโยน เกมทุก
มัน
Watch out!
คนฮัลโหล
ไม่ได้อยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่
เอ้ยเล่นช่วยได้นะเล่นได้อยู่
จะดูอยู่
ตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่จริง
มันอยู่บนบ้าน
Watch out!
ชุบได้ป่ะ
ไม่
ลุมหลบได้ป่ะ
ตรงหน้าต่าง
ฟอยมีสโมก
ชุบไม่ได้นะต้องยิงก่อน
ฟอยมี ไม่ฟอยมีสโมกอยู่
กี่ตัวในบ้านกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว เดี๋ยวฟอยเดินแล้วเดินแล้วล็อกให้หน่อยดิ
อยู่ หน้าต่าง
Watch out!
สวย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย หน้าผมมาว่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ็บแล้วเว้นเจ็บมากเลยตัวเนี้ย
Marked a location.
สวยสวยสวย thank you
เราถึงขั้นออกมาเล่นข้างนอกกันแล้วเหรอวะตอนเนี้ย
มึงยิงเหรอยิงฉันเหรอ
เนี่ยไอตัวสูงอ่ะ
มึงเก่งนะ
ได้สโคปแล้ว
เฮ้ยซ้ายมา
รถมารถมา
เดี๋ยว
จอดนี่นะระวังด้วยครับ
จอดใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
Marked a location.
เฮ้ยซอมบี้ใจเย็นคุยกันได้ จะเอาตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวโอนให้
ทำไมสปอร์ตจังอะหนุ่ม
เฮ้ยขวามา
Watch out!
มันหินไหนนะพี่เบอร์สี่จำได้ปะผมจำไม่ได้
นี่นี้
โอเคโอเค thank you thank you ไปครับสวยเดิน
ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
Watch out!
ไอริส
Watch out!
ระวังนี่ยิงนะ
โอเค
เดี๋ยวไฟยิงให้เดี๋ยวไฟยิงให้
ข้างในมี
แต่มันไม่มีตะโขไม่มีนะมา
ข้างในไม่มีข้างในไม่มี
แต่ตรงนี้มี
Watch out!
แต่เหมือนได้ยินเสียงรถไอ้เนี่ยมาแต่ไม่เห็นนะ
โหแล้วมันก็แบบ ใช่ใช่อยู่ทางฟอร์นี่แหละ ซุ่มมันแอบอยู่ ตอนเนี้ย นิ่งนิ่งเชียวนะ
นั่นน่ะสิ
จะเอาให้ได้
ข้างในไปยิงข้างในดีกว่าปะ
ข้างในไม่มีข้างในไม่มีหมดแล้ว
ไม่เราไปซ้ายข้างใน
เดี๋ยวผมอ้อมขวาให้
อยากฟาร์ม
พี่ยิวอยากดูซอมบี้เกิดใช่ป่ะไปไปเฮ้ยมันลงข้างบน
ครับ
หัวผมเลยสุดหล่อ
โอเคไฟแล้ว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 
ล็อกไว้ครับล็อกไว้ ผมดูรอบๆให้ว่าซอมบี้อยู่ไหน
ต้องระเบิดอ่ะ
Marked a location.
ไม่โผล่อ่ะ
แตกพอดีเนาะ
โดนขาไปกำลังยิงขาเลย
สวย
<laughs>
เกิน
หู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 อะไรของเองนี่
อะไรโดนซอมบี้ไล่ตบเหรอ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยใครเดินอ่ะ
ตรงไหนวะ
Watch out! Watch out!
บนนู้นเหรอ เฮ้ยหน้าได้ไงหน้าเราอยู่เฮ้ยฟอย
หน้าพี่มีป่ะ
ข่าวว่าพี่ข่าวผมจะได้รับได้สองคน
โอ้ยบอด
เฮ้ยโดนไฟพี่
มาให้หน่อยดิ
หน้าผมกับตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แล้วก็ตรงนี้ น่าจะเล่นเน็ตได้
กระสุนไม่มีเลยอะ
น็อก
เขาต้องอ้อมซ้ายไปยิงมันด้วยไอ้พวกเนี้ย
จะปาระเบิดมาหามันเหรอ
ผม
ขวามา
ขวาน่าจะเพื่อนมันยิงอะไรอะ
ขวาไหนวะนะ
ขอไป
เออฟอยเริ่มเห็นมาละ
ขวาได้ปะ
ฟอยอ้อมซ้ายไม่อยู่จะยิงมันได้อยู่นะเรา
พูดเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยบอส ร้านกูไม่ได้ฮัลโหล
Marked a location.
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตายเลยไอ้ตัวเนี้ย
โอเคสวยทั้งที่
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เหมือนคนเอ๋อเล่นเกมเลย
มันเล่นเกมบ้าง
ตกใจใครมาข้างๆเมื่อกี้ฮะ
การเองปิดหน้าต่างทิมแม่งเลยปะ
ผมขึ้นให้
ทิมเลยปะ เดี๋ยวผมไปชิดวะ
ได้ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผมไปชิดวะผมจะไปชิดนะ
เฮ้ยหลังเข้า
โอ้ยหลังยิง
ผมเล่นทางขวา
โอ้ยเหี้ย
เบอร์สี่เบอร์สี่
เล่นไหวปะ
เด็ก
ไปอยู่นะไฟไปอยู่นะ
เดี๋ยวตรงเบอร์สี่
พี่ไปชุบเบอร์สี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน
โอเค
ไม่ผมมีรถ
Marked a location.
อย่าพี่อย่า ให้คนมีรถไป
อ่า
อุ้ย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  เยอะนะเยอะนะ
เพื่อนเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยมันเยอะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีสโมกอยู่ไอ้เหี้ยยิงกูเต็มเลยวะ
อืมใช่มันเยอะมันเยอะมันเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดแบบว่าเยอะจริง เปิดออกขวาไปทำอะไรได้บ้างวะ
มันอยู่ไหนมั่งนี่
นี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันวิ่งโอเว่น
Watch out!
โหไม่มั่งดีเว่น
อืม
ไปฝั่งขวา
Marked a location.
ตัวหนึ่ง
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวผมยิงให้
หลังมีอ่ะ
ผมเล่น
ไม่เสียงหลังมี
ไม่เอาซ้ายก่อนดิ
เห็นเฮ้ยหน้าผมหน้าผม
หลังปล่อยมันเอาซ้ายก่อน หน้าเว้นใช่ปะ
โอเค
อืม
ตามแป๊บนึงนะ
กำลังตามอยู่อ่ะ เออ
ยิงสวน
แม่น
ฝั่งขาวนี้ยิงมา
Watch out! Watch out!
สนใจแล้วลาก่อนแล้วสโมกสักลูกก่อนได้ปะ
ระวังซ้ายสไนนะ
เจ็บ
สโมกไหนฟอยจะสโมกไหน
เจ็บ
หน้าฟอยเหรอ
สโมก ไม่สโมกตรงไหนก็ได้แบบให้มันมีพื้นที่เล่นมากกว่านี้ กลัวหลังมาอย่างเดียว
เนี่ยมันอยู่บนเนี่ย
Watch out!
ตอนนี้
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โดนเลยวะแต่แบบไม่ได้อะข้างหลังจะมานะ
แล้วมีตัวซ้ายตัวหนึ่งหลังตรงไหนฟอย
เนี่ยขวาเราเนี่ยเหมือนจะมีอะ
โอเคไปดูให้
ระวังด้วยระวังด้วย ไอ้นี่
อืม
มันเล้าลานเนี่ยวะ เก็บสโมกสักสามลูกอะ พอไม่มีก็เหมือนแบบคน
ขวาไม่เห็นอะ
โอ้ยิงกูไม่อีก เวลาจะเอารถไปกระแทกหน้ามัน <laughs> อยากเดือดแล้ว
ต้องรอผมอ้อมให้เดี๋ยวผมอ้อมให้เฮ้ย
อุ้ย ทางไหนอ่ะ
ใช่มันมีสองตัวตีมาแหละไอเนี่ย
พี่เล็งหินอยู่
อ้อมไกลอ้อมไกลผมอ้อมให้ผมอ้อมให้
สี่ ห้าหก วันนี้ผมน่าจะชุบได้อยู่เอ๊ะรถผม
โอเค
ขับไม่ไปวะ
ที่ว่าสี่ผมใกล้ถึงแล้ว
ตรงนั่นอ่ะ ใช่ใช่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บแล้ว แต่ผม
มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนี้
HW อ่ะ
เดินไม่ลูก
เออ เออ กระแทกหัวมันหน่อยสิ
มันต้องมีอีก
หัว
ยิง
ตัวหนึ่งสิ
หายเลย
อยู่นั่นแหละ มีอีกตัวนึง ไม่ใช่ชุดนี้
ขอบคุณครับ
อ้อมซ้ายมาวะ
ไม่เห็น
มี
น่าจะซ้ายนะ
น่าจะอ้อมกลับไป โอเวอร์หรือไม่ก็ลงไปแล้ว ลงบ้านนะ
ผมว่าอ้อมมาเล่นบ้านผมแน่นอนเลยแถวๆนี้เปล่าเนี่ย
Marked a location.
น้องจอย เฮ้ยโอ้โหขับรถออกนอกวงเลย แป๊บนึงครับจอยไม่อยู่ครับจอยเข้าห้องน้ำ
หายไปไหนแล้ว
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวสองตัวสุดท้าย หรือว่าอ้อมขวาไปวะ
ผมดูให้
จะอ้อมมาแล้วเหรอ
ไปไวจังอะ ลงอุโมงค์เปล่า
ไวดิ มีส่วนนะลงอุโมงค์อะ
เดี๋ยวอ๋อตกใจเสียง
โอ้โหมีคนเก็บ
เฮ้ยหน้าผม
ข้างหน้าเรา
แรง
Watch out!
เจ๊ผมขับรถมาอยู่
ออกซ้ายออกซ้ายวันนี้ เฮ้ยหน้าพี่เบอร์สี่เลย
บนเขา
สวย
ไอ้นี่มันซุ่มอยู่ตรงนั้นไอ้นี่ไม่ใช่ตัวนี้ที่มันยิงเราอ่ะ
ตัวเดียว
จริง ตัวนี้มันน่าจะซุ่มอยู่
อุ้ย หลังคา
Marked a location.
เอาจ้ะ
Victory belongs to us.
ใครแจ้งเตือนมาไอโรสกีนุย สวัสดีครับสโลนายโอ้ไม่ได้เล่นด้วยกันนานเลย
โอ้ย เอาไม่พักเลย
พี่ยูไม่กลับมา ไม่เล่นกับน้องนายนานเลยพี่มาเล่นรหัสพี่สาวเลยรหัสพี่สาว
โห เว้นยิงใครมา15ตัววะ
รักพี่ยูไงพี่ยู หมดแรงเลย
ไม่ได้ยิงเลยค่ะ